สี่เหตุผลทำไมคุณต้องซื้อบ้านที่ Embrio Lite ฉลองกรุง ห้าสิบสาม เหตุผลที่ หนึ่ง ทำเลดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ใกล้แหล่งงานเดินทางสะดวก สิบห้า นาทีถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ยี่สิบ นาทีถึงแอร์พอร์ตลิงก์และเหตุผลข้อที่ สอง นั้นเป็นยังไงคะคุณพี่
ข้อ สอง แบบบ้านโปร่งโล่งสบาย ดีไซน์ทันสมัยและความเป็นส่วนตัว ด้วยบ้านทาวน์โฮม สอง ชั้น ออกแบบสไตล์โมเดิร์นมินิมอลที่มาพร้อมกับพื้นที่ใช้สอยถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ให้ความลึกสูงถึง สิบแปด เมตร ห้องนอน master ถึง สอง ห้องเลย มานี่ โซนครัวพื้นที่กว้างมากเลย แถมมีพื้นที่เหลือๆ เผื่อทำห้องอเนกประสงค์ได้อีกด้วย
และในเหตุผลข้อ สาม นั้นจะเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้า
ข้อ สาม ราคาสบายกระเป๋าผ่อนเบาๆ ไม่เกิน เก้าพัน เริ่มต้นที่ สอง ล้านกลางๆ ของแถมแบบ full option เอาไปเลยเต็มๆ ส่วนกลางที่พร้อมมอบความสุขไปกับกิจกรรมที่หลากหลายทั้งบาสเกตบอล หรือจะเป็นฟุตซอลก็ได้นะ มีที่ให้นั่งสบายชิลๆ
และเหตุผลข้อที่ สี่ ทีมงานเนี่ยที่คัดสรรมาอย่างมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานขายที่คอยดูแลให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านด้วยความเป็นกันเอง บอกได้เลยนะคะว่าทีมก่อสร้างเนี่ยมีความรู้ความสามารถงานก่อสร้างที่เรียบร้อยและเป็นระเบียบ พร้อมกับการต้อนรับที่น่ารักของทีมงานรักษาความปลอดภัยค่ะทุกคนค่ะ แม้แต่บริการหลังการขายเนี่ยเราก็ช่วยกันเต็มที่พร้อมให้บริการแบบทันท่วงทีเลยจ้ะคุณแม่